Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gamer Tech Review นะครับนะวันนี้เราจะมารีวิวเกม Prototype เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามีคนก็อยากดูเยอะ เอ้ยอยากดูเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่านะ <coughs> โอเคเราทำภารกิจกันเลยดีกว่าเนาะ เอ้ยอย่าขวางทางนะเราทหารก็ชนไม่ไว้หน้านะ เอ้ยฮัลโหล โอนตังค์มาให้ผมห้าพันได้ไหมแม่ อะไรนะ นี่ยังขายข้าวไม่ได้เหรออีเดี๋ยวนะเราเป็นลูกที่ไม่ดีนะรีดถ่ายตังค์พ่อแม่
I need a better idea of what I'm up against.
เขาให้ไปทำอะไรวะ เฮ้ย อืม เอาเอาติดอะไรวะ โอ้โหนี่แม่งโดดจนเสาหักขนาดนี้แล้ว โอ้โห นะฮะเขายังไม่รู้กันอีก แสดงว่าเขานี่ดักดานกันมากนะฮะ บ้านไม่ได้กินปลานะฮะ เอ้ย อ๋อ เย็ดไอสารเฮียนี่อะไรเนี่ยนะแล้วก็แปลงร่างเป็นทหารชุดขาวก่อนฮะ เป็นไอ้นี่ก็ยศใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ชุดขาวตัวเนี้ย อ่าเดินไปแบบมาดเข้มนะครับ เขาก็ให้เราทำลายไอ้
Placements.
ไอ้เครื่องที่กำลังอ้อไอ้เครื่องที่กำลังทำงานอยู่
Okay.
ไม่ใช่ไอ้เครื่องที่มันกำลังพ่นควัน
Destroy the filtration units and the whole thing goes down.
นะ ไอ้เครื่องนั้นน่ะ ไอ้เครื่องที่มันมีไฟกระพริบสองอันน่ะ อันนั้นน่ะ แต่ไอ้เครื่องนี้ เอ้ย ชิบหาย ไอ้เอ่อ ไอ้เครื่องเฮียมันชื่อเครื่องอะไรนะ ไอ้เครื่องที่ปล่อยควันเนี่ย ที่ทำให้เราแบบยังไงวะ เราไม่ เราไม่ค่อยสบายตัวนะฮะ ทำให้เราตายได้เลยนะ เครื่องนี้ เราต้องทำลายมันก่อนนะ เป็นอุปสรรคต่อการทำภารกิจของเรานะฮะ เราต้องรอบคากด F เดินข้างหลังกด E ได้ก็กดนะฮะ เอื้อมึง แล้วเราก็ดูดร่างเขามา เราก็ได้ปืนมา ทำลายเครื่องหอกหักนั่นนะฮะ อุ้ย เอ้า วู้ชิบหาย มันคืออะไร มันคืออะไร ชิปเฮียชิปหายปุ้งปุ้ง ใครทำ ใครทำ no ใครทำอย่าไปสนใจยิงแป้ง แป้ง เปียงปงปัง ยิงไปจนกว่าจะแตกหักอย่ายิงรัวนะฮะยิงรัวมันก็จะขึ้นปุ้ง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 เห็นไหมฮะจะขึ้นเรื่อยๆเลยยิงรัวไม่ได้นะครับ ปุ้งโหกว่าจะระเบิดนี่กูว่า กูว่าป่านนี้คงไม่ทันการพอดีนะฮะแต่โชคดีนะที่ไม่มีแบบนาฬิกาจับเวลา ตุ่ม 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 เยเบส อ้าวเชียเอ้ยแม่เชียนั่นโดดมาแล้วอย่านะ อะไรล่ะ ใครทำอย่าเฮ้ยยิงไม่เข้าวะดูดิเลือดแม่งไม่ลดเลยอ่ะดูดิ เอ้ยอ้าวรถขี้กระป่อยนะฮะอย่าไปยิงมันเลย เราทำลายเครื่องเครื่องพ่นควันเสียดีกว่านะฮะไอ้พวกเคี้ยนี่แม่งทำให้โลกร้อนดูพ่นควันเคี้ยอะไรมาเนี่ย ปังปังปัง อ่าเริ่มยิงเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอีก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 อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเร็วขึ้นอีก อ่านะ เราต้องรีบครับเวลามีน้อยบึ้มสิบึ้มบึ้มบึ้มหมดถ้ากูมีบาซูก้าเนี่ยกูสอยแม่งล่วงนะ แต่ทหารแถวนี้มันกระจอกไม่มีบาซูก้า อ่าควันก็เริ่มหายหมดแล้วนะฮะเหลือตรงนู้นครับ ถ้าควันอยู่เลือดลดก็เร็วพอสมควรนะฮะ อย่าเข้าใกล้ควันเด็ดขาดอ่าตรงนั้น เปี้ยงปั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 ง ชิบหายมันรู้ได้อย่างไร เปลี่ยนร่างนะเออเปลี่ยนร่างทันอะ ใช้ได้ ชิปไอ้เฮียนี่มาแล้วยา ไม่ได้นะไอ้เฮียนั่นมาลำบากนะมันเดี๋ยวมันพาพรรคพวกของมันมา ลำบากเลย เพราะว่าพวกมันก็ไม่ใช่กระจอกหรอก มันก็แบบ ก็งั้นๆนะก็พอทูๆไทยๆนะไอ้พวกที่มันกระโดดขึ้นมาเมื่อกี้ ชิปหายไอ้เครื่องนี้นี่แม่งเกลียดแม่งว่ะ ไปไกลๆดิไอ้เหี้ยกระสุนหมดงามไส้ อ้าวผิดที่อ่าแล้วเราแปลงร่างเป็นตัวนี้แล้วเพื่อไปดูด เพื่อไปดูดปืน เราต้องกินลับนะฮะแดกลับอะไรล่ะ ได้ท่านผู้ชมดูแล้วผมมีอะไรสนุกสนุกให้เล่นนะฮะดูนี่ กด F ไปนะฮะให้มันขึ้นแถบขวานะฮะ แล้วเราก็กด กดไปใกล้ๆชิปหายมึงจะอะไรในข้างในเนี่ย กดคลิกซ้ายเอ้ยอย่ามึงเอาปืนมาไอ้สัตว์เอาปืนมาจัดการมันแย่งปืนกูยิงยิงอะไรเฮียนี่ไม่รู้ไม่ชี้เลยไอ้เฮียตายได้ไงวะ <laughs> เย้แม่งเล่นเงี้ยโคตรมันอ่ะเฮียนี่ยังไม่รู้ไม่ชี้เฮียเลยตายห่าไปแล้วไอ้เฮีย อ่ะเราก็รีบมายิงต่อดีกว่า อ่ะ แป้งแป้ง เฮ้ยแม่งมันขึ้นเร็วจังอะ ดูแม่งดิโอ้โหขึ้นปุ๊บปุ๊บ โอ้หลอดเหลืองมันขึ้นเร็วว่ะ คืนเป็นเช่นนี้ต่อไปต้องสองคลิปแน่แท้ เย็ดแม่ใครสงสัย มึงยังไงล่ะอ้าวชิปหายอีกแล้วเลขสองทันการอ่าทันอ้าวไม่ทันแล้ว เฮ้ย ทันเว้ย เอาเฮ้ย no เฮ้ยอะไรอ่ะพอแล้วเออนะก็เดิน แล้วก็วิ่งไปแบบปกติแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเขาสงสัยอยู่ก็สงสัยไปนะครับ โอ้ยอีเชียนมา ผมว่าเรารีบๆยิงแล้วรีบหนีเลยดีกว่าดีไหม แบบลงไปบูเอ้ยไม่เอาดีกว่าเสียเวลา ตูมนาทีเถอะอูแม่งเอ้ยมึงระเบิด มา นี่กูกิ้งไปหามึงแล้ว อุ้ยอ้าว มาเหอะมาเหอะมัวเลยตอนนี้กู บึ้ม อ้าวบึ้มมา บึ้ม ว้าอ้าวลอยสิเออ บึ้ม ว้า โอ้ยพวกเครื่องบินกากาครับ ไปไหนอีก โอ้โหแม่งเยอะ ตูม ไปดีกว่าฮะคือเป็นงี้ไม่ได้ทำภารกิจพอดี เรารีบไปดูดร่างเขาแล้วเอาปืนมานะฮะเอาโอ้ ดาวตกดาวตกไอ้พวกนี้แม่งมองบนฟ้ากันใหญ่เลยนะ เออ เอาทหารไปไหนหมดอ่ะแล้วกูจะดูดร่างใครเนี่ย เจอแล้ว เอ๊ะโอ้โหดิฟดิฟ อะไรครับเปล่าผมเปล่าทำต้นไม้หักครับไม้มันผุครับโดนปลวกแดกครับ โอ้โหวิ่งโอ้โหไอ้เหี้ยแค่ต้นไม้หักต้นเดียวมึงวิ่งมากองกัน เป็นกองพันเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ทหารคนสุดท้าย ทหารคนสุดท้ายเปล่าครับพี่ครับพี่อย่าสงสัยผมเลยครับ นี่แค่กูวิ่งมึงก็สงสัยกูแล้วหรืออุ้ยจับเชือดคอมึง จ่อ แล้วก็เดินเข้าไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็วิ่งเหยาะๆไปเดินธรรมดาไม่ได้ครับจะถือปืนอยู่ สั่งเก็บ เดินไปใกล้ๆแล้วสั่งเก็บ โอ้ยแม่งไอ้ควันฟ้าฟ้าเอ้ย ไอ้ควันแดงๆอยู่ไปไม่ได้ เอ้า เออ เอ้าเล็งอีกอัน กูทนไม่ไหวแล้วรถถัง นะทางที่ดีคือรถถัง อ่ะฮ่า เออสวัสดีครับผมขออาศัยรถถังพี่หน่อยนะครับผมจะทำภารกิจใหญ่นะครับเขาไม่รู้หรอกครับเพราะว่าเราปลอมเป็นทหารอยู่นะ แต่ถ้าเรา ยิงเมื่อไหร่โอ้ ไม่อยากเข้าควันแดงอยู่ในรถเป็นไรป่าวะเป็นแน่นอน ร่างกายเราช่างเปราะบางนะครับ อุ้ยเกือบชน ไม้ลมเออใครทำเขา เปล่าครับผมขับมองไม่เห็นนะตัวเขาตัวจ้อยเกินไปนะโอ้ชนทีพังเลยนะ โอ้ย เล็งเป้าหมายนะ เอาสักทีเถอะกูหมั่นไส้มานานแล้วเนี่ย เอาสักทีเถอะ อ่านะฮะได้สองอันแล้วนะต้องทำลายหมด บึ้มบึ้มไอสัตว์เนี่ยกูหมั่นไส้มานานแล้วไอ้เหี้ย เอาสักทีเถอะ เนี่ย เอาสักทีเถอะเอาสักทีเถอะ เบิ้มเอาสักทีเถอะมึงอะไรไอตัวจ้อยไปไกลๆ ไอตัวจ้อยอื้อแล้วอยู่ไหนกว่าอ๋ออยู่ตรงนั้นอีก รถถังเราคนคงทนนะ คงทนแต่ก็จะพังแล้ว บึ้มเอาสิ อุ้ยอุ้ยอยู่ในควันแดง และอยู่ไหนอีกสองอันวะ ชิปหาย ผมเปล่าทำ ไอพวกเคียนั่นตามมาแล้ว นี่ เฮ้ยเอาระเบิดอีก อยากเล่นใช่ไหมอุ้ยมึง เอายิงกูกลางอากาศอีก เอาเอาเอาเข้าไปครับผมยอมแล้วพี่ครับ ยิงตรงไหนกว่ามาคราวนี้แหละกูบึ้มด้วยฝีมือ ใช้อะไรดีใช้ไอ้เคียนี่แรงสุดนะฮะเราโหเล่นแล้วติดใจเลยนะฮะ ไอ้ควันเอ้ยเจอแล้ว เออ เอา ยิงได้ยิงดีไม่ไหวฮะ ต้องหนีไปให้ไกลที่สุดหนีไปให้ไกลที่สุดหนีไปให้ไกลที่สุด no เฮ้ยเย่หนีรอดด้วย แล้วเราก็ต้องรีบวิ่งไปที่รถถังนะวิ่งโอ้โหความเร็วแสงงอนนอน เอื้อเอื้อ คันไหนดี คันใกล้ๆนะฮะคันนู้น บึ้ม ขอขอรถนะครับพี่ อ่านะฮะเราจะยืมรถทหารไปทำภารกิจใหญ่กันนะครับ แอนรถแม่งแรงว่ะ อะไรล่ะไอ้เหี้ยนี่ข้องใจมากเหรอไอ้ตัวจ้อย เอาไอ้อ่ะเอออ้าว ไอ้เหี้ยนี่จะทำไมอ่ะ อ้าวต่อยด้วยความแรงเหรอมึงต่อยด้วยความแรงมาเถอะ อืมมึง บึ้ม นี่กูยืมรถมึงมาแป๊บเดียวนี่จะพังแล้วเนี่ย เราต้องทำลายไอ้เฮียนี่ให้หมดด้วยนะเป็นศัตรูแก่เรา เฮ้ยไปไหนแล้วมันอยู่ไหนอีกอันนึงอ่ะ เหลืออันนึง โหหมัดแม่งโคตรแรงอ่ะไอตัวจ้อยอ่ะ อ๋ออยู่นั่น อย่าพึ่งจะหมดแล้วเยี่ย ภารกิจเราก็ผ่านแล้วและพวกนี้ก็มารุมเราแล้วเราก็เออตอนนี้เราตายนี่หว่าเนาะ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ตายดิเราโดนจับดิเนาะนี่มันสั่งเรายิงตูมเราก็กระเด้งฮะ